ขอต้อนรับน้องตินและน้องบิวค่ะ
เอาเลย
เอาพวกเราออกไปพวกเราออก เดี๋ยววันนี้ทั้งสองคนจะต้องมาทำยำแหนมคลุกยำข้าวทอดอ่ะ
นี่คือเมนูต้นแบบนะ
ลองใส่ดู
ตักบาตรเอ๊ะ
แกนี่คือตักบาตร
โอเค
บ้านแล้วนะพาร์ท
ปั้นเลยปั้นเลยว้าย
เป็นไงอ่ะ
อู โอ๊ย มันกระเด็นนะเพราะมันมีแหนมระวังนะคะนักเรียน
แล้วตินคบกับแฟนมานานหรือยัง
เราเอาอีอานนท์ไปเก็บตรงอื่นได้ไหม นั่นแหละ รีบทำอาหาร
ครัวอีแก่วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะคะมากับเพื่อนแล้วก็ผู้ชายของอีม้งค่ะ แต่ว่าวันนี้ฉันจะมาทำเมนูต้นแบบก่อนเพื่อให้นางเอาเมนูของฉันไปแกะวันนี้ฉันจะทำยำแหนมคลุก
ยำแหนมข้าวทอดยำเขาเรียกอะไรหลายอย่างเรียกได้เยอะแยะมาก
เริ่มจากนี่นะคะข้าวนะคะพริกแกงนะคะใส่พริกแกงลงไป คือมันก็ไม่ได้ง่ายแต่มันก็ไม่ได้ยากมากยำแหนมข้าวทอดต้องทอดข้าวตั้งน้ำมันรอนะคะในนี้นะคะมีข้าว
ข้าวพริกแกงนะคะปรุงรสด้วยน้ำตาลนะคะใส่แป้งทอดกรอบนิดนึงอย่างนี้
แต่ที่พิเศษกว่านั้นนะคะของเราจะใส่แหนมลงไปในข้าวทอดด้วยค่ะ แหนม แล้วก็คลุกนะคะให้พริกแกงมันคลุกนะม้งเข้าใจไหมนี่
ให้พริกแกงมันเคลือบไปที่ข้าว
ใส่แหนมลงไป
อันนี้นะคะเราใช้แหนมแบบแท่งเนาะจะได้เอามาคลุกอย่างนี้ได้แต่ว่าเดี๋ยวตอนยำอ่ะเราใช้แหนมแบบหั่นแว่นมาแล้ว
นี่ค่ะเท่านี้แล้วก็เอามาปั้นเป็นก้อนจริงๆแค่สัก3ก้อนก็ได้อาทีนี้ทำเครื่องยำนะคะ
เครื่องยำเราก็จะเตรียมหอมแดงก่อนเลยต้นหอมผักชีนะคะ เด็ดใบสะระแหน่รอนะคะ
แหนมที่เราจะใช้ยำนะคะก็คือแหนมสไลด์พร้อมทานของสุธีรักษ์ค่ะอันนี้คือเขาสไลด์มาให้แล้วพร้อมเลย
นี่นะคะเครื่องยำพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะมีพริกป่นนะคะมีน้ำตาลแล้วก็น้ำปลานะคะ
อันนี้ผักชีฝรั่งนะคะสักหน่อยขาดไม่ได้นะคะยำแหนมต้องมีขิงแก่อีแก่ <laughs> น้ำมันร้อนแล้วนะคะเราจะใส่ข้าวลงไปเลยชึบระหว่างทอดนะคะซอยขิง ไม่ขาดด้วยเดี๋ยวเรารอข้าวทอดแล้วก็เอามายำมันจะเป็นลักษณะนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามายำกันนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะทำน้ำยำนะคะ
พริกป่นนะใส่ลงไป น้ำปลา น้ำตาลนะคะ
นี่นะคะ ใช้มือเท่านั้นยำแหนมคลุกอะ
นี้ บี้ข้าวลงไปร้อนๆเลยกูร้อนมากตอนนี้
นี่ แหนมสไลด์พร้อมทานสุดที่รักใส่ลงไปเลย
เครื่องปรุงทุกอย่างใส่ลงไป
เสร็จแล้วค่ะยำแหนมข้าวทอด แค่นี้เองมองไม่ยากอะไรครัวอีแก่สวัสดีค่ะ
ว้าวลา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 
สมชื่อวันนี้
ทำไมอ่ะ
ครัวอีแก่
เป็นอีแก่หัวงูด้วย
อีแก่หัวงู
หลายคนบอกว่าทำไมพี่ฟิล์มเอาผ้าเช็ดหน้ามาพันหัวไม่นะคะนี่ผ้าห่ม
ไม่ได้ผ้าห่มค่ะผ้าเช็ดตีนค่ะ
ใช่นะใช่นะใช่นะผ้าเช็ดตีนผ้าห่มผ้าห่มผ้าห่ม
เราพูดไม่ค่อยชัดแต่เธอรักเราได้ไหม
มึงอยากออกจากตรงนี้
จาก
ขอร้องรอบตัวแก่รอบตัวแก่
ลาไปก่อนนะครับสวัสดีค่ะเหนื่อย
เชิญแขกรับเชิญมาดีกว่า
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
พี่ก็รีบ
เมื่อตอนต้นคลิปเห็นไปแล้วว่าดิฉันทำเมนูต้นแบบไปแล้วนั่นก็คือยำแหนมข้าวทอด
แล้ว
เป็นเมนูที่
ง่ายมากใครๆก็ทำได้
ซึ่งมึงไม่ได้ทำกันในวันนี้ กูไม่ให้มึงไปอยู่ใกล้น้องสองคนหรอก
เอามันไปอยู่ มึงเอามันอยู่ห้องอื่น
ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมีแขกรับเชิญมาสองคน
จริงปะเนี่ย
ฉันบอกโจทย์ก่อน
เฮ้ย
ไม่รู้เลยเป็นคนคิดแท้
ๆทำไมถึงเสนอแขกเป็นสองคนนี้ให้ลูกค้า
ฉันเสนอแค่ว่าเราลองชวนผู้ชายมาไหม
ฉันพูดว่าเอาตินไหมมึงตอบว่า
แล้วกูถามว่าเอามาแข่งกับใครกับบิวไหมมึงตอบว่า
แล้วก็เลยพิมพ์กันดีกว่าอุ้ยแต่ไม่อยากให้มาห่วง ห่วงอะไร
ซึ่งเดี๋ยววันนี้น้องติงกับน้องบิวทั้งสองคนจะต้องมาแข่งกันทำเมนูนี้ที่ฉันทำไปให้ดูตอนต้นคลิปอะไรเป็นแรงบันดาลใจ
คอนเซ็ปต์คืออะไรคอนเซ็ปต์
ก็ช่วงที่แบบสาวๆก็ทำอย่างนี้แหละ
อ่ะขอต้อนรับน้องติงและน้องบิวค่ะ เอาพวกเราออกไปพวกเราออก
รายการเดี่ยวที่ดีมาก
ช่วยอย่างเรา แฟนก็ยังมี ปักจะปัก
อ่ะให้น้องแนะนำตัวก่อน
สวัสดีครับชื่อตินนะครับ
ส่วนเพื่อนเราชื่อตีนค่ะ
สวัสดีครับชื่อบิวนะครับ
เพื่อนเราจะแบบนี้แหละอีเล็กเคขา
เดี๋ยวผม
อยู่กลางนะมึงอยู่กลางอ่ะบิวอยู่นี่ปึ๊บแล้วพี่อยู่ตรงนี้
อย่าไปจับน้องค่ะ
พี่อย่าจับน้องเดี๋ยวเนื้อไปเปื่อยมือ
ถามก่อนทั้งสองคนมี skill ทำอาหารมากน้อยแค่ไหน
อย่าบังดิ
อยากดูเหรอ
โอ้โหไม่ มันไม่เห็นเพื่อนแถบนี้เฉย
แล้วเกณฑ์การก้าวกูบังฉ่ำไม่วีนอะไรเลย
ถามก่อน skill การทำอาหารของสองคน
บิวตอบก่อน
ไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้เลย
ทำอะไรเป็นบ้าง
ได้แต่ข้าวไข่เจียวกับมาม่า
คือต้องส่งโอลิมปิกแล้วว่า
ไม่ใช่เมนูที่ใครจะทำได้
ไม่ได้
ไข่เลย
คือตอนที่เปิด chef's table กระจอกไปเลยอาตินทำอะไรเป็น
เตะกันเลยครับ
ได้นิดหน่อยได้นิดหน่อย
เช่น
ข้าวผัด
ข้าวผัดที่มันต้องปรุงนะไม่ได้เลยต้องน้ำปลาเขาต้องใส่ให้ถูกนะไม่ได้ง่าย
อย่างนี้เดี๋ยวอธิบายกติกาให้สองคนฟังก่อน เดี๋ยววันนี้ทั้งสองคนจะต้องมาทำเมนูนี้ยำแหนมคลุกยำ
คือเมนูต้นแบบนะคะ
เคยทานกันไหมคะ
เคยครับเคย
เคยปะ
ไม่เคย
เอาล่ะก็จะออกเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดอะไรเงี้ยรสชาติยำ
งั้นวันนี้ก็เป็นครั้งแรกของน้องเลย
ในการทำยำเนาะ
ในการเตะกระเทยด้วยค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวจะให้ฟิล์มกับม้งเป็นคนทำช่วยน้อง
จริงปะเนี่ย
จะต้องเลือกแล้วล่ะว่าใครจะอยู่ทีมใครอ่ะเอาพี่ฟิล์มมาอยู่กลางค่ะ
บิวอะมารายการเหมือนรู้จะต้องมาเจออะไรอะใส่กระดุมปิดคอเลยป่ะ
แล้วเมื่อกี้ยายตินใช่ปะยายฟิล์มเดินผ่านยายตินเหมือนเชิญญาติผู้ใหญ่เข้าเฟรม ค่อยๆนะแต่เหมือนจะมีซิกแพคเลยนะลูก
อย่าค่ะ
เราห่วงกันทั้งหมดค่ะ ไม่มีสิทธิ์ค่ะ
ห้ามโดนตัวค่ะ
อ่ะเอางี้โจทย์สองคนเป่ายิงฉุบใครชนะได้เลือกก่อน
มีเรื่องไม่ได้หรอก
มึงอันเนี้ยเรื่องทำอาหารไม่ได้เรื่องแต่งแล้วมีใช้ชีวิต
ไม่ได้อยู่ดีไม่ได้
อ่ะเอาไงโมจะเป่ายิงฉุบไหม
ไหมให้ฟิล์มเลือก
ไม่ให้น้องเป่ายิงฉุบดีกว่า ถ้าใครชนะได้พี่มงไปเลย
เอออ่ะสองคนเป่ายิงฉุบตินบิวเป่ายิงฉุบใครชนะ
ตินลงกันไกลแล้วบิวลงกระดาษ
ตอนเนี้ยหน้าตินแบบรายการที่อะไรเนี่ย
คืออันนี้ทำอาหารเมื่อไหร่
ยาว
ยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
ซื่อสัตย์ซื่อสัตย์
ยังไงนี้ก็ถึง2 ทุ่ม
คิว
อ๋อแพ้คู่แพ้
ชนะผู้ชนะ
โอเคงั้นแป๊บหนึ่งเธอจะลงอะไร
ฉันจะลงใจ
ว้าย
แล้วฟิล์มจะลงอะไร
ลงขัน ลงพันมึงค่ะ
มึงลงค่ะ
ลงมาแล้วค่ะ
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบว้าวยิงชุบ
แพ้คู่แพ้อ้าวใครเออใช่คู่แพ้คู่แพ้
แบ่งลูกค้ามาพี่ด้วย
จะคุยอะไรก็คุยเดี๋ยวเทข้าวรอ
ไม่เนี่ยคุยอย่าเลยเดี๋ยวนะ
ถามน้องว่า
ทำอะไรอยู่น้องก็เป็น influ ฉันก็เลยบอกว่า
แบ่งลูกค้ามาให้กูบ้าง
ลูกค้าเยอะนะ
คือมองคนเราตั้งแต่เมื่อไหร่หรอทำไมถึงชอบคนนี้
30 ปีแล้ว
น้อง26
นี่จำไม่ได้ว่าฉันฟอก่อนหรือพัดฟอก่อนก็ไม่รู้ จำไม่ได้อ่ะ
เธอปอก่อนค่ะแล้วเธอมาให้ฉันค่ะ
อ๋อแล้วน้องมีแฟนหรือยัง
มีแล้วครับ
มีแล้วไงมีช่องคู่ด้วย
บิวมีแฟนย่างไปออกจีบหนูหน่อยอ่ะ
ยังเลย
มีคนมาจีบปะ
แล้วมีคนจีบไหม
ก็มีบ้าง
ว้า
ชื่อมงป้าที่ไปจีบ
น่าจะชื่อพี่มงหรือเปล่า
ไม่ต้องบอกก่อนว่าคือบิวอ่ะชอบไลฟ์ขายเสื้อ
มีครั้งหนึ่งที่เราพยายามที่จะซื้อเสื้อบิว บิวไม่ขายเพราะบิวคิดว่าเป็นมิจฉาชีพ
คือเราก็เป็นกระเทยเปย์ใช่ปะ
เราอยากสนับสนุนไง
หยุดกองทุกกอง
เลิกทุกอย่างแล้วนั่งดูไลฟ์แล้วบอกว่าเอาตัวไหนก็ได้5ตัวบิวบอกว่าพี่เลือกมาเลยครับ
เริ่มทำยำแหนมค่ะ
ต้องมีข้าวใช่ไหม
เราต้องมี
ข้าวต้องมีแหนม
มีมั้ง
อีโง่พี่บอกก่อนตินกับบิวคือตอนพี่ทำอันเนี้ยสองคนเนี่ยเขาดูพี่ทำไปแล้วนะ
ใช่แต่ว่าไม่ได้อะไร
แค่ดูแต่ไม่ได้ตามๆไม่แล้วอันนนท์ใจคอหยิบให้อันเดียวเองเหรอ
แค่ดูเฉย หยิบให้พี่เขาหน่อย
อุ้ยขอบคุณนะ อีนนท์อีโง่
โง่เลย
อ่ะตักบาตร
อันนี้คือตักบาตร
โอเค นี่
แล้วเหมือนอะไรรู้ปะเหมือนแบบผีเปรตที่มาขอส่วนบุญแล้วอันนี้ต่อแขนให้อ่ะ
เดี๋ยวจะบอกใส่เครื่องแกงลงไปก่อน
ลองดมดูว่ากลิ่นเป็นไงครับ
คลุกใช่ไหม
คลุกเลยเหรอ
ไม่คือถ้าตลกอ่ะบี้ เอาใหม่พี่หมด ใส่เครื่องแกงใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่แป้ง
ปกติจินกับบิวแบบชอบกินอาหารประเภทไหน
กินได้หมด
กินได้หมดเลย
กินได้หมดเลย
แล้วกินที่เราได้ไหม
อร่อยไหมล่ะ
แล้วมีอะไร
อ๋ออร่อยค่ะ
น้องถามว่าอร่อยไหม
ไม่อร่อย
ไม่รู้พี่โมไม่เคยกินตัวเองอ่ะ
จะให้หมาลองเลียดู
เทปพี่แอฟยังช่วยคุณเลย อุ้ยน้องบิวเก่งจังเลย
อย่าบี้ให้มันเละนะลูก
สีต้องเป็นประมาณสี
พอแล้วเดี๋ยวเค็มแล้วเผ็ดเกิน
นักเรียนฟังครูนะคะ มีข้าว มีพริกแกง มีน้ำตาล มีแป้ง แล้วเดี๋ยวจะใส่แหนมนะคะ
ซึ่งวันนี้นะคะแหนมที่เราจะใช้นั่นก็คือแหนมสุดที่รักนะคะเป็นแหนมที่ผ่านการฉายรังสีเพื่อทำลายพยาธิมาแล้วนะคะทุกคน แล้วก็ลดปริมาณจุลินทรีย์ที่ก่อให้เกิดโรคด้วยนะคะนี่คือแหนมที่สะอาดแล้วก็ปลอดภัยสุดๆเลย
ที่เขาต้องทำอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบเผื่อบางคนอ่ะทานแล้วท้องเสียใช่ไหมหรือแบบไม่ต้องห่วง
เพราะว่าแหนมสุดที่รักอ่ะคือมีทั้งแบบเป็นแท่งอย่างนี้ใช่ปะแล้วก็นี่มีแบบสไลด์พร้อมทานนะคะแหนมสุดที่รักคือแหนมสุดที่รักค่ะ คลุกกันเสร็จยัง
ใส่น้ำปลาด้วยใช่ไหม
ไม่ใส่
กินใส่น้ำปลาหรอ
ก็ตินบอกใส่น้ำปลาด้วยใส่ปะ
ใส่
ตินแล้วเราก็เชื่อคนง่ายด้วย
อาตินเอามือมาขยี้แหนมก่อนเราจะใส่แหนมลงไปในข้าวด้วย
หลายๆคนอาจจะไม่แบบยังงงว่าแหนมสุดที่รักคืออะไรคือจะบอกว่าแหนมสุดที่รักเนี่ยเขาเป็นแบรนด์ลูกของแหนมดอนเมือง
ก็คืออันนี้
ใช่
แหนมตุ้มจิ๋วแหนมดอนเมือง
ฉันน่ะรู้จักแพ็กเกจเนี้ยแต่แบบว่าพี่ตุ๊กเขาแบบกิน
คืออันนี้คือแบรนด์แหนมเจ้าแรกของไทยนะคะเป็นแบรนด์แหนมที่มีคุณภาพเพราะว่าเขาพัฒนากรรมวิธีการผลิตนะคะด้วยการฉายรังสีแทนการทำแหนมแบบทั่วไปนะคะซึ่งอันนี้คือแหนมตุ้มจิ๋วที่มันขาดตลาดเธอ
แล้วเรามีได้ไงเรามีได้ไงอ่ะ
คือเรามีแค่ซองนี้ซองสุดท้าย
ใช่แล้วประเด็นคือปองหัวห้ามแกะหรือจะเอากลับ
จบ
คืออันเนี้ยมันเลิศนะตรงที่แบบเขาทำมาเป็นคำๆเว้ย
แล้วมันง่ายเลยสะดวก
หน้าตาดูดีมากเลย อาหารเหรอคะ
อ้าวซึ่งไม่ใช่
ได้ไม่ได้บิวด้วย
บิวแล้วพอไปออกจีบหนูหน่อยอ่ะแล้วพอมีคนมาจีบเราเริ่มเปิดใจ นอ่ะ
ก็ถ้าใช่มันก็ใช่
แล้วอะไรแบบไหนใช่
ไม่ใช่แบบนี้ครับ
มีใครมาจีบแปลกๆนะแปลกๆ
พวกพี่อะแปลกสุดแล้ว
มาซื้อเสื้อแปลก
อ้าวมอง พอแล้วพอแล้วพอแล้วปานปานปานเอามงปานปานปาน
เอาเลยเหรอ
ทำไงดีอะตอนนี้เหมือนสองรายการอะเป็นรายการบ้านนู้นกับรายการบ้านนี้อะ
เดี๋ยวจะตั้งกระทะให้นะอุ้ยใหญ่เกินป้าติน
เล็กลงคิดอะไร
แต่ปั้นแล้วนะพาร์ท
ปั้นเลยปั้นเลยว้ายอู
ไงอะ ไม่เป็นก้อนเลย เธอวิธีนี้เป็นวิธีดีนะสำหรับแบบว่า
ส่วนผู้ชายมา activity อะแล้วแบบว่าเฮ้ยเราปั้นข้าวกันอะไรเงี้ย
แล้วนึงนะชวนผู้ชายมาทำยำแหนมมาเหรอ
ไม่แล้วตอนเนี้ยต้อง slow แล้วก็ใส่เพลงแบบหวานแล้วนะ
แล้วถ้าฝั่งนู้นทำอ่ะเหมือนตินทำกับกายภาพให้อีฟิน
ตินมีพี่กระเทยทักไปแอลเยอะป่ะ
ไม่ค่อยมีครับไม่ค่อยมี
แต่ว่ามี
ชื่อ PHAPZZ
ไม่เคยคือถ้าไม่ใช่งานก็ไม่ได้ทักไปทั้งสองคนอ่ะ
เอางี้ดีกว่าทำไมถึงยอมมารายการนี้ ทำไมถึงยอมมา
มึงสายตาเป็นคือว่างเปล่ามาก
ยอมมา
ก็ตอนนั้นที่พี่พัดจะซื้อเสื้อไงครับ
ใช่คือบิวบอกว่าคือเพราะว่าพี่พัดจะซื้อเสื้อนะครับบิวก็เลยมา
เราเรียกเสื้อมาไหม
แล้วรู้ยังว่าพี่ไม่ได้ทักไปโอนเงินเลย ใช่ใช่ใช่อาตินละทำไมมา
ดูสนุกดีไปเข้าไปดูมา
เนี่ยขอให้มันเป็นงานเป็นการได้ทำแบบโตแล้ว
เร็ว
เราก็24 25แล้วทำตัวเป็นเด็กเป็นแม่อะไรวะ
ไหนหน้าผากลูก ไม่เป็นไรนะมีเมียน้อยได้ผู้ชาย
แล้วมีเมียนะไปเอียนนท์อ่ะนะตลกแย่
ไป คุณอา
ไม่มีใครยอมแพ้สิ้นอ่ะทอดได้แล้วน้ำมันร้อนร้านนักเรียน น่ารักมากจากที่ไหนล่ะ
ไหนอ่ะหรอ ใส่ให้
โอ๊ย มันกระเด็นนะเพราะมันมีแหนมระวังนะคะนักเรียน
บิวระวัง
ทำอาหารอย่ากลัว
มึงโดนหน้ากูด้วยเมื่อกี้
อย่ากลัวอย่ากลัว
ท่าโคตรเหี้ยเลย
อ่ะสงครามได้ผ่านพ้นไปเรียบร้อย
อีพวกทุกคนทั้งผู้ชายและกระเทยอยู่กัน7 คน
มีกูทอดอยู่คนเดียวเมื่อกี้กลางเฟรม
แต่ถามว่ารอดไหมก็ไม่รอดอยู่ดี
แล้วอีมงอ่ะเป็นห่วงบิวมาก
ใช่
หลบหลังบิวค่ะ
แล้วบอกว่าบิวระวังนะบิวระวังนะ
ในขณะที่กูกับบิวติดอยู่ตรงเนี้ยอีมงอ่ะกระโดดขึ้นมาตรงนี้แล้วก็บิวบิวระวัง
แต่อีกฝั่งของสงครามเอียนมาตินเป็นพุทธอยู่ตรงนั้น
ก็เลยเรียกว่ามุดติน มุดตินมุดตา
เอามาฉันเอาข้าวไปทอดมาให้เรียบร้อยละ
โอ้ยขอบคุณนะคะ
ทำยำมาค่ะน้ำยำน้ำยำเนาะพริกป่นน้ำปลาน้ำปลามะนาวยังไม่ต้องใส่ถุงมือก็ได้ลูกเอาโยนทิ้งไป
นี่พริกป่น
concentrate เกิน
นี่ได้เลยนี่ได้เลย
เธอเป็นหนึ่ง
ช้อนช้อนเอาช้อนมาโรยใส่อะไรไปช่วยดูนะ
เผ็ดนาถูกต้องเผ็ดน้อยเผ็ด
แต่ว่าผ่าครึ่งซีกไปเลยใช่ไหมใช่ครับพูดครับกับน้องอะดูแมนว่ะ
ฉันจะให้ผู้ชายทำน้ำยำผู้ชายทำน้ำยำผู้หญิงไปเตรียมผักผู้ชายทำน้ำยำนนท์ไม่เกี่ยว
ช่วยน้อง
หั่นหลบแกน
อยากอยู่กับเขาอะ
อะไรนะครับมีดมันคมไหมลองหั่นนิ้ว ตินหาอะไร
พริกครับนะ
ตินนี่ดูมี skill นะ
แป๊บนึง
นี่ไม่ใช่ซอสไม่ใช่ซอสโอ้ยไม่ใช่ซอส
ช้อน
ไอช้อนนี่จัดเจ๊เดี๋ยว
เจ๊ เจ๊
เจ๊เต้นใช้ช้อนด้วยค่ะเจ๊
เยี่ยมมาก
ขอเคลียร์นี่ออกก่อนเม็ดเดี๋ยวเขาเคี่ยวเม็ดแล้วมันจะโขม
อ่ะระหว่างเขาทำน้ำยำนะคะ
แล้วไงต่อ
ทำน้ำยำชิมเลยนะพอหรือไง
โทษนะคะอีโมทำน้ำยำเป็นน้ำยาหยอดตาอีโมอะไรล่ะอีอ่ะอีโมอะไรล่ะบิวน้อยไปลูกน้ำไปเยอะเลย
คุณรู้ว่ามันทำพริกน้ำปลาไปกินกับไอ้นี่ข้าวปลาแกะ
อย่าว่าน้องน้องทำครั้งแรกน้องทำได้เดียวเก่งจะตายห่าอยู่แล้ว
โอ๊ยยากนี่แล้วเดี๋ยวเราจะใส่แหนมลงไปด้วยนะคะซึ่งแหนมวันนี้ที่เราใช้คือแหนมสไลด์พร้อมทานของสุดที่รักนะคะซึ่งบิวรู้ไหมโลกว่าแหนมสุดที่รักเนี่ยที่เป็นแบบสไลด์พร้อมทานสัญลักษณ์สีเขียวตรงนี้คือเป็นสัญลักษณ์ที่การันตีแล้วว่าแหนมเนี้ยถูกการฉายรังสีฆ่าเชื้อมาแล้ว
เขาเขียนเลยว่าอาหารฉายรังสี
เพราะฉะนั้นมันจะช่วยถนอมคุณภาพได้นานถึง60วันนานกว่าเจ้าอื่นๆเจ้าอื่นครึ่งวันคือเน่า พูดเล่นค่ะคือก็เชื่อหมดกระเทยพูดอะไรก็เชื่อหมดเจ้าอื่นอยู่ได้ประมาณ 40-45 วันอะไรอย่างเงี้ยอันนี้อยู่ได้60วัน
ไม่จะบอกว่าแบบความเก๋คือเขาทำมาแบบพอดีคำแล้วเป็นชิ้นพอดีคำแล้วว่า
ไม่แล้วเทปผู้ชายต้องมากินแหนมโชว์เป็นงั้นเนาะกินอันนี้ค่ะซองเดียวอย่าเปลืองเกิน นี่ เนี่ย
จะบอกว่าสะดวกแล้วก็ทานง่ายมาก
หอมทาน
ไม่แล้วจะบอกว่าแบบแหนมเขาอะมีพริกแหนมทุกคำนะจ๊ะ
ฟิล์มชิมเร็วเขาสไลด์มาพร้อมทานแล้วไม่เปรี้ยวแหลมไม่เปรี้ยวโดดเป็นกลมกล่อมคือขายของหมดแล้วน้ำยำจะเสร็จยังสองคน
ฉันจะบอกมันหอมเนาะหมายว่ามันหอมมากเลยแบบมัน
อุ้ยอันนี้ดูเข้มข้น
กลิ่นมันไม่ปิดอ่ะ
พี่ว่าโอเคแล้วล่ะ
ได้ครับ
แต่มันจะเปรี้ยว
เมื่อกี้อีมงชิมมันทำหน้าไม่ได้
ได้แล้วได้กว่ารอบแรก
ทีนี้เอาน้ำยำเตรียมไว้แล้วเตรียมผักหั่นต้นหอมหั่นผักชีหั่นตอนนั้นนะ
หัวหอมผักชีต้นหอมผักชีฝรั่งอาหารไว้
ตินคล่องมากเลยอ่ะ
ก็เมียเขาเป็นแม่ครัว ตอบ
ว้าวเดี๋ยวไหล่เขาหลุดนะ
ทำไมพี่มงเขาหั่นสวยจัง
อุ้ยพี่มง
เขาบอกว่าฉันสวยจังเป็นไงล่ะ
เขาบอกหั่นหอมสวยจัง
แต่ก็ไปตัดคำเอา
แล้วตินเป็นคนกินเผ็ดได้ไหมลูก
กินได้ครับ
เผ็ดเหรอ
อืมใช่
พูดอะไรเนี่ยโอ้ย
น้ำคัน
อยู่ถามน้องชอบกินเผ็ดไหมบอกเผ็ดกินใครกิน โอ้โห
ทีนี้อ่ะดูนะคะนักเรียนตินดูนะคะบิวเอามือขยำแล้วก็ใส่ลงไป เอาแบบให้มันแบบคลี่ออกจากกันอ่ะแค่อย่างนั้นมันก็เละไป คือมันกดอะไรกูบ้างแบบอีกระเถย
ขยำขยำ
ในถ้วยเลยเหรอ
ถ้วยเลย
มันคลี่ลงไปอ่ะ
เหมือนคลี่
อย่างนี้อย่างนี้ถูกต้อง แล้วก็ใส่แหนมสุดที่รักลงไป
เอาน้ำออกก่อนไหมพี่
ว้าว
คลุกเลยคลุกให้โดนน้ำยำ
คลุกเลยคลุกเลย
อย่างนั้นแหละเก่งมากอร่อยมากค่อยโรยแหนมอย่ามาชมข้ามหน้าข้ามตาเก่งมากอ่ะเป็นแหนมลูกอ่ะใส่แหนม
หลานมากเก่งมากเลย
หลังจากนั้นใส่ผักค่ะใส่ผักที่เตรียมไว้มง
มันแฉะมากเลยนะพี่
ไม่เดี๋ยวมันจะนี่เอง3 ก้อน
จะได้แบบว่า
แล้วเต้เขากับแฟนมานานหรือยัง
แล้วเอายันนนไปเก็บตรงอื่นได้ไหม ไม่ทำอาหาร
บิวด่าเราสิ
บิวเคยด่าใครเป้าอ่ะ
ก็เคยครับ
อุ้ย
เช่นสมมติว่าถ้าด่าคนคนนึงอะไรอย่างเงี้ย
ก็เดี๋ยวก็จะด่าตอน
หวังว่าไม่ใช่กูเนาะ ไม่น่าใช่กูเนาะ
หลังจากนั้นใส่ขิงซอยมีแล้วขิงซอยเอามาใส่หน่อย
มึงบ้านนี้เขาขอเป็นแบบว่าจุยซี่หน่อยนะเพราะน้ำยำ
มันแฉะ
อีกหน่อย
อุ้ยมันน่ากินเหอะมันจุยจุยอะแต่ไม่รู้ว่าน้ำอร่อยหรือเปล่านะมันกินเปรี้ยไปหน่อย
ใส่ถั่ว
ใส่อีกใส่อีก
โหลเยอะใส่ถั่วใส่ถั่ว
ใส่ถั่วเลย
ไปราดตอนเสร็จ
ใส่อีกได้ใส่อีกมีมงโปรยถั่วเหมือนอันนี้เลยอ่ะงานมงคลอ่ะ
จานอยู่นี่จ้า
นี่
กูตินไม่ติดบิวเก่งมาก แต่ชมใครก็ได้ถูกป่ะ
จานให้ฟิล์มกิน
จัดจานกันจัดจานกันค่ะ
เอาล่ะ มาเรามาชิมกันดีกว่า
เสร็จละ
ไม่สังเกตจากแบบหน้าตาอาหาร
ยังไงคะ
ฝั่งนู้นน่าจะแซ่บกว่าฝั่งนี้
ทำไมอ่ะ
ไม่ดูมีพริกแบบ
ฝั่งนี้น้องไม่กินเผ็ดฝั่งนี้เราฝั่งนี้ก็ไม่กินเผ็ด
กูกินค่ะ
ไม่กิน
กูกินค่ะอ่ะชิมของใครก่อนดี
กินของตินก่อน
อันนี้นะ
ติน
ของบ้านฟิล์มตินนะคะ
บ้านฟิล์มตินเลยเหรอ
ใช่
อร่อย
ก็กินแต่แหนมก็ต้องอร่อยอยู่แล้ว ก็กินแต่แหนมคุณพี่ไม่เอาข้าวเลย
ข้าวด้วยเฮ้ยอันนี้อร่อยอันนี้ให้เจ้าของ
เราลองชิม
มันมีความหวานมีความเค็มมีความเปรี้ยวจากแหนมอยู่แล้วอร่อย
อร่อยไหม
คำใหญ่มากคำใหญ่มาก บิวบอกว่าคำใหญ่มาก
มันอาช้อนนี่
ฝั่งนี้ด้วย
อย่าชิมเลยครับ
บิวชิมเร็วบิวชิมเร็วครั้งแรก
ติดคนละลูก
อร่อย
เห็นไหมล่ะ
เห็นไหมมันอร่อย
พอดีเลยอ่ะว่าพอดีเลยอ่ะทำได้ยังไงอ่ะ
เพื่อนเร็ว
ทำไปได้ไงใส่มั่วๆเนี่ย
เนี่ยถั่วอร่อย เฮ้ยมันอร่อยอ่ะมันความคล้ายมันเข้มกว่าหน่อย
ใช่อันนี้เข้ม
อันนี้เผ็ดน้อยอันนี้ไม่เผ็ดเลย
อร่อย
อันนี้ไม่เผ็ดเลย
อันเนี้ย รสชาติแบบเด็กกินได้อันเนี้ย
อันนี้เข้มข้นนัวเลิศ แล้วกินกับแหนมคือเข้ามาก
คือจานเนี้ยเป็น feel แบบว่าเด็กโตแล้วอ่ะเป็นแบบติดแซ่บอ่ะ
นี่อร่อยอร่อยทั้งคู่เลย
แซ่บอยู่แล้วค่ะ
แล้วบ้านนู้นเป็นแบบว่า ติดนมอ่ะ
ฮะ feel เด็กว่ะ feel เด็ก
ยังไม่อยากนมยังไม่อยากนม
อาตินเป็นไงสำหรับเมนูนี้ที่เรงทำ เดี๋ยวไม่ต้องตอบมาแล้ว
อย่าว่าน้อง
เกี่ยวอยู่ให้เกี่ยวให้เสร็จก่อนอาตินเป็นไงบ้างสำหรับเมนูนี้ที่เรงทำในวันนี้
อร่อยครับ
จบตอบสั้นจัง
อร่อยเพราะแหนมอร่อยเพราะแหนม
นี่แล้วฟิล์มที่ช่วยถือว่าช่วยไหม
ช่วยครับช่วย
ช่วยให้ดีขึ้น
ช่วยส่งเสียง
ช่วยส่งเสียง
บิวล่ะเมนูนี้นี่คือกินครั้งแรกเลยปะ
ใช่ครับ
หรอ
เอาจริงกินได้เลยนะ
ได้เห็นไหมล่ะ
กินครั้งแรกไม่พอแล้วทำครั้งแรกด้วยนอกจากไข่เจียว
ใช่
ถ้ากินไม่ได้เอาโยนใส่หน้าคุณลงค่ะ
ไม่โยน
ไม่โยนค่ะ
เก่งมากบิวเก่งมาก
พูดว่าอะไรนะ
ไม่โยนครับเสียดายของงั้นก็กดหน้าอีมงลงไปในชามแทนค่ะเฮ้ยถือว่าประสบความสำเร็จตบมือให้ทั้งสองคนค่ะ ทีนี้ต่อไปเวลาไปออกรายการอาหารก็พูดได้แล้วว่าผมทำยำแหนม
ใช่
จดไว้เลยนะใน bio ตัวเองอะขึ้นไปเอาหน้า IG ได้เลยว่าทำยำแหนมได้ หน้า IG ไว้เลย
Contact for ยำแหนมใส่ bio DM for ยำแหนมอะไรก็ว่าไปเนาะใน bio สำหรับใครนะคะที่อยากซื้อแหนมอร่อยๆแบบนี้มาทำเมนูหรือว่าเอาไปกินแบบสดๆเนี่ยนะคะก็สามารถซื้อแหนมสุดที่รักแหนมสไลด์พร้อมทานหรือว่าแหนมแบบตุ้มจิ๋วของแหนมดอนเมืองก็ได้หรือเป็นแบบแท่งแบบนี้ก็ได้นะคะหาซื้อได้แล้วนะคะที่ 7-Eleven สำหรับแหนมสไลด์พร้อมทานเนี่ยราคา27 บาทเท่านั้นรสชาติดั้งเดิมเปรี้ยวแซ่บแซ่บแบบใสๆไม่เปรี้ยวโดดนะคะทานดิบก็ได้หรือไปปรุงเมนูอาหารก็ได้ค่ะ มองสโลแกนอีกสักทีสิ
ถือ product ด้วยถือ product
สุดที่รักแหนมสุดที่รัก
ก่อนไปวันนี้ให้ทั้งสองคนฝากหน่อยติดตามอะไรยังไงได้บ้างติงก่อน
อุ้ยแป๊บนึงพริกติด
อุ้ยพริกติด
อยู่ว่าจะอันนี้ได้ไหม
ได้ยินได้ไงเนี่ยฮะ
แล้วมายืนบังกล้องทำไม
บิวลายว่ะ
ผีจะสิ่งบิวมันเหมือนผี
บิวลายว่ะ
ติงก่อน
ก็ IG TikTok
ครับตรงนี้ได้เลยนะติดตามคอนเทนต์ต่าง
ๆแล้วก็จะมีไปทำยำแหนมที่ไหน
ทำยำแหนมใน TikTok ไหม
อร่อยจะมีออกอัลบั้มยำแหนมอะไร ถ้าพี่ชวนไปอีกมาอีกจะมาไหมคะ
มาครับ
มาทำอะไรมาดูระเบิดอะไรอย่างนี้เหรอ
น้องบอกว่าขอเป็นแบบเทปต่อยม
อ่ะบิวฝากหน่อย
ครับก็ติดตามได้ที่ IG กับ TikTok นะครับบิว PNK ครับ
แล้วผมเสื้อผ้า
ใช่ครับ
แล้วทำไมแขนต้องทับกันด้วย
ใคร
อุ้ยก็อยู่ทีมเดียวกัน
เห็นไหม
นี่
ฉันเปล่าไม่ทำอะไรเลย
แล้วพรุ่งนี้จะไปแข่งแหนมทอดสิ
จะมีไลฟ์ไหมจะมีไลฟ์
ก็มีร้านชื่อมงบิวครับ
เป็นร้านขายอะไรเป็นร้านขายอะไร
ขายอะไรขายอะไร
ขายยำแหนม อยู่แล้ว
ไม่ทำอะไรอื่นทำแต่ยำแหนม
เหนื่อยแล้วว่าวันนี้เชิญเด็กสองคนมาอีแก่พวกนี้เหนื่อยชิบหายพูดเยอะ
สนุกมากสนุกมาก
ใครไม่อยากให้เราเชิญเด็กมาอีกก็คอมเมนต์มาได้นะคะแต่สุดท้ายเราจะเชิญมาอยู่ดีส่งที่ไหนลานะคะวันนี้ขอบคุณบิวกับตินมากเลย ไว้โอกาสหน้าเชิญมาใหม่แต่มาไม่มาก็บอกพี่ได้
หรือลูกค้าท่านไหนที่อยากให้น้องสองคนมารายการครัวอีแก่อีกก็สามารถ
request มาได้เลย
หรือว่าครัวอีแก่จะไม่เอาพวกเรา5คนแล้วมีน้อง2คน
ไม่ติดเลยไม่ติดเลย
แล้วพอรายการ on ปุ๊บน้องได้งาน IG เราไม่ได้
เราไม่ได้อยู่แล้วนะคะวันนี้ครัวอีแก่ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ